พี่มิวครับ
เอาฟุกไม่เอาไปอะเอาโอ้โห
เสียงอะไรวะ
มิวเตรียมไปรัดฝั่งนู้นนะ ไอสัตว์ได้โดน อย่ารัดกูอย่ารัดกูกูต้องเกิดตีก่อน
ที่อ่านไปเจ ไป
พี่ตั้มตั้มเอาพี่ตั้ม
เอานี่เอานี่
ไม่ตีวะ เอาไงดีวะมิว ไอ้เหี้ยดิวลันดอนเข้าแล้ววะ
เย็น
ดังไหมดังไหมมิวดังได้นะไม่ได้ละมันมาละ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ต่อ
ไปเอากุ้งโอ้ยเชี่ยมาไหนมาไหนเนี่ย
มันอยู่ในพุ่มแล้วมันก็ไอ้นี่อ่ะมันพุ่งออกมาเลย
เฮ้ย
เอ้าป่ากู
โอ้โหขี้ฉกกูหมดเลยอีฮา
อุ้ยหนีไปหนีไป
เออ ไม่พอ
ตรงดังไอสัตว์
แทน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 ปิกาจู
เอานี่อันนี้
คิว
ไม่พอ
มามามาเอาเอาเอา เล่นเล่นเล่น เอา
ไอ้เชี่ยกูกดล้าไม่ทันดิไม่
เอากันนะพี่
ไม่ได้แทนแทนของพี่ของพี่ขอ ไม่เป็นไรได้ละ แทนไปป่าเลยแทนไปป่าเลย
กูจะไปฝึกงานแล้ว
เมียวไปเลยเมียวไปเลยเมียวต้องขึ้นเวลเวลเจ็ดก่อน
อันนี้
เมียวต้องได้ท่าเข้าเวลก่อนนะ
ไม่เอาอ่ะ ตีกันแล้ว
สรุปเอาฮิวเลือดใช่ไหมพี่ตั้มออกไข่อะ พี่ตั้ม
ยิงมัน
อะไร
ออกไข่ใช่ไหม
ขอดูอีกรอบ
ได้ครับ
โอ้ผมไม่เคยเล่นไงทวนก่อนดี
ถอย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 เลื่อนไม่มีแล้วน่ะ
โอ้
เข้า
ไม่เป็นไร
ตายเหี้ย
ป่านะ
ไม่เป็นไร
ว่าแล้ว
ไอ้ระวังนกนก
เจ
ป่าปะวะ
ก็บอกแล้วให้ถอย
น้องมันป่าน้องมันป่า
เอ้า
โอ้ย
ไอเจ
โอ้ยเนาะ
เป็นไรเอ้ยมึงทำอะไร
มาเรามาเก็บเก็บกองนี้เสร็จแล้วลงเลยนะมิ้ว
เรื่องเป็นเที่ยอะไรไม่ชอบพูด
มิ้วเอาไปมิ้ว ปิกาจูอีกตัวนึง
เป็นอะไรเลยค่ะ เออ
มิ้วเอาไปมิ้ว สวย มิ้ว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 ไอ้เหี้ยเอ้ยมาจากไหนวะเนี่ย
เอาเบอร์รี่ไปทุกคนอ่ะเอา
ชุดละกูสักแทบ
ร้อยท่านบินหมดแล้วนะพี่ โอ้โหมันได้ปะไม่ได้
อุ้ย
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 sorry sorry ลงเลยมิว
เมื่อกี้กำลังจะดังเลยแล้วไอเนี่ยมันไอ ไอสกมันเวลเอาพอดีแล้วเกือบอัพ skill ผิด
แป๊บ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 เดี๋ยวป้าเปิด
เชี่ยกูให้ไม่ทันแน่เลยเหี้ยเอ้ย
สวย ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นไวขึ้นไวคูป้าไว
อะไร
เปิดโล่ใส่ตัวเองเลย
เปิดแล้ว
ให้วิ่งไวขึ้น ยังไม่ตียังไม่มีใครตี
ขอตีก่อนนะ
เอ้า
ไปเอาจูไนดิจูไนไปดิเอาจูไนไปดิ
ผิด
น็อกน็อกไปน็อกไปน็อกไปเอ้ยโอ้โหน็อกมานี่
สวย โอ้โหโรตอมแม่งเข้าเร็วเกิน
เอาเบอร์รี่ เอามูลไปไม่มีเบอร์รี่นี่หว่า
ไปกำเก้าดิ
สวยเก้าแล้ว เก้าสิวะ
เรียบร้อย
เชี่ยไอ้เชี่ย
ต้องให้ ต้องให้เคลียร์เลยระวังกลาง มิวมิวปิกาจูมานะปิกาจูมานะเอาไว้มิว
พี่งัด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 เอาเลยเลย
ไปไม่ได้ว่ะมันหนีไปแล้วว่ะ
อืม
มันอยู่พุ่มหน้าหน่อยพี่
มามิวมาไม่ถึงว่ะไอ้เหี้ย
สตันโดน
ถอยถอยถอย
เวิร์
สวย
มา
เหรอ
มา
ใจเย็น
ทางว่าไม่ได้มา
ใจเย็น
วาตามาวาตามาเก็บเลยมิวเก็บเลย
มา
ไอ้เหี้ยตกใจไอ้สัตว์ฟุก ก็ตกใจไปเลยไอ้เหี้ย
เอาไปดิโง่เป็นไปสิ เอ้ยอันติหนีไปเฮ้ย
อุ้ย
เมื่อกูป้ามันอยู่ในพุ่งไอ้เหี้ย
อุ้ย
โอ้ยไอ้ที่จูไนอันติ
โอ้ยปล่อยมันไม่เป็นไรมันสองตัวแสนติแล้วมิวลงล่างเลยนะแทนแทนลงล่างแทน
มาดิสัตว์มาดิสัตว์ อุ้ยไปเอาแม่งไอ้เหี้ย
พี่ตามตาม
แทนลงล่างแล้ว
คนสด
ตัวไหนก่อนตามตัวไหนก่อน
เอาเดี๋ยวดิ
มันไม่มีตัวลาดแทนมึงต้องทิ้งแล้วปล่อยไปเลยป้อมแตกช่างมัน
เออเออ
กูปาใส่เลย
เอ๊ะ
ล่างก่อน ไม่เป็นไรป้อมหน้าแตกได้ช่างมัน อย่ามึงดูเพื่อนไปกันให้เราหมดแล้ว เร็ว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 ยูคอนช่วยด้วยเลย
อืม
กูเหี้ย
อ๋อ โอ้ เออ
พร้อมกูเลย
ก็มาดิสัตว์มาดิสัตว์เจ็บไหม นี่เป็นคุยเลย
ได้ยัง แต่เราขึ้นบนเลยขึ้นบนเลยใครขึ้นบนได้ขึ้นก่อนเลย
โอ้ยเหี้ย
โอ้ให้โลไม่ทัน
หรือคิวคอนกลับบ้านก่อนไหมอ่ะ
เอาอันติทำไมวะ
เฮ้ยใครไปอยู่ตรงนั้นวะเนี่ยไอ้แทนเหรอ
อืม
ไอ้แทนมันไม่เอาโลตอมวะ
ผมเดินมาแล้วเราเป็นโดดมากลางพอดีไงแล้วก็มาตีผม
อ๋อโอเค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 ไปเลยเดี๋ยวกันให้ กันแบบโชว์ตัวด้วยกูอะ ดันเลยดันเลย เฮ้ยจูไนมึงจะโคตรไปไหนวะเนี่ย
โห
โอ้
เฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่เก็บได้อยู่ สวยครูป้าครูป้า
เอ้ยเราตอมเข้าแล้วเราตอมเข้าแล้ว
เก็บเบาะ
โอ้ย ดังดังดังเก็บบอลดังดิเนาะ
ยังไม่ได้ เก็บบอลนั้นอยู่โอ้โหไม่ไหวว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สวยอยู่สวยอยู่เกือบแตก
ไม่ได้เกือบแต่มันเหลืออีกห้าสิบวัน
โอ้โหจะเอาอะไรไปกันมันว่าที่เฮียสกอร์คิว
มาแล้วมาแล้ว
มาดีมาดีดี
วายอันตีหนี มาสี่มาสี่มาสี่กูสู้นะกูสู้นะ
อุ้ยโอ้โหสอนปริศนา
หนึ่งสอง เอาเฮ้ย
เล่นเล่น โอ้โหเยอะว่ะถอยหน่อยถอยเลยแต่ก่อนหน่อย
โอ้ย คนหนึ่ง
ล่างนะล่างต้องได้นะเต่า
ไม่ได้อยู่
พุ่มหน้าพุ่มหน้าแทน
สิบสองว่ะ พี่ไปไม่ทันนะเดี๋ยวพี่กันป้อมบนให้ก่อนเลยนะ
ต่อไม่ได้ต่อไม่ได้
เต่าไม่ได้ขึ้นขึ้นไปกลางเลย
โอ้โห
พี่เจ็บพี่เจ็บ สวย
เอ้ยไอ้นี่มาไอ้จูเนเปอร์มา
จุไรจุไร
โอ้ยแม่งไม่มี
ตาย
สวยละ
พับพี่อะไร
กูตาย
เฮ้ยช
หนึ่ง
ไปิเลย
บหายทำไมเป็นงี้วะ
โอ้ยแม่งเอ้ยขนาดนี้พ่อของสู้เนี่ย
อันตีเลย
ป้ามากูป้ามากลางเลยมากลางเลย
รอเวลาหน่อยถ่วงเวลาไว้
เขายังไม่เปิดเขายังไม่เปิดเขายังไม่เปิด
พี่พี่เปิดติดแล้วคุณป้าคุณป้าถึงเปิดติเลย เปิดติเลยคุณป้า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไปเลยไปเลยเอาเลยเอาทันเดอร์เลย
โอ้เจ็บ สวย แล้ว
มาวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยแทน
ผมเก็บบอลอยู่พี่
แฮปปี้นะถึงห้าสิบเป้าป้อมแตกไหม สวย
แพ้ไปนานเป็นสิบหกครับเพ่
กำลังเพิ่มแล้วนิดนึง
แทนดัง
ครับครับครับ
ไปแล้วนะ
ดังเลยดังเลยกูตายให้แล้ว แทนแทนอันติ
โอ้ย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 จะได้กลับไหมเนี่ย
ไม่ได้กลับแล้วกูว่า
อืมได้กลับ
สะบัดขุย
ได้กลับบ่อทางลัด
โอ้โห
เรียบร้อยกับบอ
นั่นไงว่าแล้วได้กได้กลับบ่อทางลัด
แม่งไม่รัดอะดิแม่งช้ากว่าเดิมอีกไอ้เหี้ยรอไอ้เนี่ยรอดีเลย์เกิดเนี่ย
อืม
ไอ้ข้างบนข้างบน
ช้ากว่า โอ้โหหายไปแล้ว
มานะ
กูป้านตีไปป่ะไม่เป็นไรกันไม่ได้ก็ถอยมาเลย
ไม่มีไม่มีไม่มี โอ้ยจะตาย
กลางเลยกลางกลางอย่างเดียวกลางกลางอย่างเดียวกลางกลางอย่างเดียว
โอ้ โหเหี้ย
โหโดนลุมตีขนาดนั้นคงจะรอด
ตัดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
โอ้โห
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 โอ้ยเฮียถ้าจะพีคขนาดนี้นะ
แพ้แพ้ แพ้แน่นอนโดนพีแน่
ไปตายเว้ยนี่ นี่สัตว์มาดิเจ็บไหม นี่ไอ้เอา
โดนพีคแน่เลยว่ะ โอ้โหโดนจับทุ่มอีก